สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องกันค่ะกระเป๋าที่เราได้มาหน้าตาเป็นแบบไหนมาดูกัน วันนี้นะคะเราได้ซื้อ Louis Vuitton มานะคะ เป็น Sarah Wallet นะคะ เป็นกระเป๋าเงินสีแดงหนัง canvas ลาย monogram นะคะ ที่เลือกใบนี้ก็คือสามารถใส่บัตรได้เยอะมากใส่เงินได้เยอะนะคะ แต่ไม่รู้จะมีเงินใส่หรือเปล่านะคะ เพราะเอาไปซื้อกระเป๋าหมดแล้วนะคะ ทุกคนเพราะของมันต้องมีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะพามาดูว่าใส่กระเป๋าอาม่าบีบีของเราได้ไหมใส่ได้นะคะทุกคนแต่จะแน่นนิดนึงนะจ๊ะโอเค เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพาไปดูว่ากระเป๋าใส่บัตรได้ 16 ใบจริงหรือเปล่านะคะ เราก็เตรียมบัตรมาแล้วนะคะ 16 ใบ ใส่ลงไปเลย 1 ใบ มันจะแน่นนิดนึงนะคะ 2 ใบ เพราะมันยังใหม่อยู่เนาะ 3 ใบนะคะทุกคน 4 ใบ 5 ใบนะคะ 6 ใบ 6 ใบแล้วนะคะทุกคนอีกฝั่งหนึ่งก็ใส่ได้อีก 6 ใบนะคะ 7 8 ใบ 9 ใบนะคะ 10 ใบ 11 ใบ 12 ใบ เสร็จแล้วนะคะ พอได้ 12 ใบปุ๊บ มันก็อีกมีอีกข้างหน้าอีก 13 14 15 16 จบจ้าใส่ได้นะคะ 16 ใบ แล้วเรามาใส่เงินดูกันแบงค์100ยูโรแบงค์50ที่มันใหญ่ๆ ก็ใส่ได้แบบหลวมๆเลยนะคะทุกคน แบงค์100ไทยยิ่งใส่สบาย แบงค์200ยิ่ง